มาแล้ว Wuthering Waves กับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ LINE Richman Shop ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE Richman Shop เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ยี่สิบสอง เรื่องน่ารู้ที่หลายๆ คนน่าจะยังไม่รู้นะครับ จากที่เกมเปิดให้เราเล่นมาได้ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ ผมก็ได้รวบรวมหลาย ๆ ข้อมูลออกมาเป็นทั้งหมด ยี่สิบสอง ข้อด้วยกันเนาะที่จะทำให้เพื่อนๆ และก็มือใหม่หลาย ๆ คนเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลย ก็คือการเติมโค้ด ให้เพื่อนๆกดที่มุมขวาบนนะครับที่เป็นรูปดาวเนาะ จากนั้นเข้าไปที่ตั้งค่า เลื่อนลงมาด้านล่างที่เป็นรูปประแจนะครับ แล้วก็ในหัวข้อ Account คำว่า Redeem นะครับก็กดเข้าไปได้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถกรอกโค้ดได้เลยเนาะ ซึ่งตอนนี้มีแค่โค้ดเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถใช้ได้ก็คือ Wuthering Gift นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำโค้ดนี้ไปกรอกได้นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยกรอกนะครับ ต่อไปข้อที่ สอง วิธีรับรางวัลจากกิจกรรม Wuthering Waves X Twitch นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปใน Twitch นะครับที่เป็นเว็บหรือว่าแอปสำหรับสตรีมเมอร์เนาะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่สตรีมเมอร์ท่านไหนก็ได้นะครับที่กำลังสตรีมเกม Wuthering Waves อยู่ จากนั้นให้ดูที่ช่องแชททางขวามือ ถ้าช่องไหนมีคำว่าช่องนี้มีรางวัล เพื่อนๆก็สามารถทำกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลกันได้เลยนะ ให้เพื่อนๆกดสมัครสมาชิกกับสตรีมเมอร์ท่านนั้น หนึ่ง ครั้งนะครับ จากนั้นก็ให้สมาชิกภาพเป็นของขวัญกับผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับทุกคน ซึ่งทั้งการกด sub และก็การแจก sub ให้กับคนอื่นเนี่ยรวมกันแล้วก็จะราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำเงื่อนไขครบทั้งหมดแล้ว ก็จะมีโค้ดของรางวัลเด้งเข้ามาในคลัง drop ของเรานะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำโค้ดไปกรอกเพื่อรับของรางวัลในเกมอีกทีหนึ่งได้นั่นเองสำหรับของรางวัลก็จะมีตามในรูปภาพนี้เลยนะครับ และก็กิจกรรมนี้จะหมดเขตในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็รีบเข้าไปเล่นกันด้วยเนาะก่อนที่จะหมดเขตนะครับ ต่อไปข้อที่ สาม วิธีการเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับผู้เล่นคนอื่น ให้เพื่อนๆเก็บ Union Level ของตัวเองให้ถึงเลเวล ยี่สิบสอง ก่อนนะครับ จากนั้นเพื่อนๆจะสามารถ add เพื่อนผู้เล่นคนอื่นๆได้เนาะ พอ add เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพิ่มเข้ามาในปาร์ตี้ได้เลย แล้วก็ co-op ไปเล่นกับเพื่อนของเราได้เลยนะ หรือเพื่อนๆจะเข้ามาที่ co-op mode ก็ได้นะครับ กดเข้าไปก็จะมีผู้เล่นคนอื่นๆที่เราอาจจะไม่รู้จักเนาะที่เราสามารถขอจอยเข้าไปในปาร์ตี้ได้นะครับ ถ้าโชคดีเขากดรับอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปในโลกของคนนั้น แล้วก็ไปช่วยกันตีมอนได้นั่นเอง ข้อที่ สี่ ถ้าในแผนที่ของเพื่อนๆมอนเริ่มเลเวลเยอะและเพื่อนๆตีไม่ค่อยได้ตีไม่ค่อยผ่านนะครับอาจจะเพราะของน้อยหรืออะไรก็ตาม เพื่อนๆสามารถลดระดับความยากของมอนของบอสหรือว่าของ Echo ลงได้นะครับ โดยการที่เข้ามาในหน้าโปรไฟล์ของเราเนาะจากนั้นในหัวข้อโซสาม phase นะครับเราก็กดเข้าไปที่เครื่องหมายตกใจได้เลย จากนั้นให้มาที่หัวข้อ lower so สาม phase นะครับกดเข้ามาเราจะสามารถลดระดับ stage ของแผนที่ของเราณตอนนั้นได้นะครับ อย่างของผม stage สี่เนี่ยมอนก็จะเลเวลเยอะมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าลดลงไปที่ stage สามเนี่ยมอนก็จะอยู่ที่เลเวลประมาณ สี่ สิบห้า ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะหรือถ้ายังไม่พอนะครับเราก็สามารถลดลงไปให้ต่ำมากกว่านั้นได้อีกนะแต่ว่าการที่เรากดลดระดับความยากของโลกของเราลงไปเนี่ยก็จะติด cooldown อยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับข้อที่ ห้า เพื่อนๆสามารถปล่อย Echo ออกมาโชว์ให้กับผู้เล่นคนอื่นๆดูได้นะครับโดยการเปลี่ยนเครื่องมือเนาะจาก Grapple ของเรานะครับให้มาเลือกเป็น Projector นะครับผมพอเลือกเสร็จแล้วเนี่ย Echo ตัวแรกที่เรากดไว้ที่ตัว Q นะครับหรือว่าตัวที่เราจะกดไว้ใช้งานนั่นแหละเราก็สามารถกดตัว T เนาะหรือว่าที่โปรเจคเตอร์นะเพื่อโยนเอา Echo ของเราออกมาโชว์แบบนี้ได้นะครับเป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะไม่ทันได้สังเกตเนาะว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับต่อไปข้อที่หกนะครับก็คือในตู้เลือกตัวละครการันตีนะครับซึ่งอันนี้ผมอาจจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะเพราะว่าผมสุ่มได้จนครบไปแล้วนะครับซึ่งถ้าใครที่ยังได้ไม่ครบเนี่ยในตู้การันตีเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนตัวละครใหม่ได้ตลอดเวลานะครับเผื่อบางคนกังวลเนาะว่าเอ้ยเราเลือกเป็นตัวนี้ไปแล้วแต่ว่าเราอยากเปลี่ยนไปเลือกตัวใหม่แล้ว roll ที่เราสุ่มไปเนี่ยมันจะถูก reset นะครับซึ่งตรงนี้ไม่ต้องกังวลเนาะสมมติว่าเพื่อนๆสุ่มไปแล้วเจ็ดสิบ roll เหลืออีกแค่สิบ roll เท่านั้นก็จะได้ตัวที่เราเลือกไว้แล้วเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นตัวใหม่ได้เลยนะครับโดยที่เจ็ดสิบ roll ที่เราสุ่มไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้เริ่มใหม่เนาะเราก็สามารถเปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็สุ่มต่อไปอีกสิบครั้งเพื่อการันตีตัวที่เราเลือกล่าสุดได้เลยนั่นเองดังนั้นในเรื่องของตู้สุ่มการันตีเนี่ยเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลเนาะต่อไปข้อที่เจ็ดเวลาที่เพื่อนๆขาดไอเทมอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพ skill การอัพตัวละครหรืออะไรก็ตามที่เพื่อนๆไม่รู้ว่าไอเทมพวกนั้นเนี่ยมันจะหาได้จากไหนเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ไอเทมชิ้นนั้นได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกว่าเราสามารถหาไอเทมชิ้นนี้เนี่ยได้จากไหนบ้างแล้วเขาก็จะมีบอกจุดนะครับว่าที่เรากดเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยอยู่จุดไหนนั่นเองข้อที่แปดเก้าอี้บนภูเขาหรือเก้าอี้ที่ผมกำลังนั่งอยู่ณตอนนี้นะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านๆตามมาบ้างแล้วเนาะอาจจะมีคนเอาไปเล่นเป็นมีมต่างๆนานานะครับทุกคนซึ่งเก้าอี้อันนี้เนี่ยเขาทำออกมาล้อเลียนเวอร์จิลจากเกม Devil May Cry นะครับผมมันจะมีฉากหนึ่งเนาะที่เวอร์จิลเขานั่งอยู่บนเครือไม้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วทีนี้ก็มีคนทำ mod ขึ้นมาเลยก็เอาไปเปลี่ยนให้เป็นเก้าอี้งานวัดตัวสีขาวๆนะฮะทุกคนซึ่งมันก็กลายเป็นมีมมาตั้งแต่ตอนนั้นนะอันนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังมีอยู่นะฮะทุกคนและในเกมนี้เขาก็ใส่เข้ามาเป็นมีมเป็น Easter egg ให้เราเข้ามาเล่นกันเฉยๆเนาะอะไรก็ไม่ได้เป็นแค่มีมเฉยๆนะถ้าเพื่อนๆเข้ามานั่งเก้าอี้ตัวนี้ครั้งแรกนะครับเพื่อนๆจะได้ achievement ด้วยเนาะใครอยากจะเก็บ achievement ให้ครบเนี่ยยังไงซะก็ต้องขึ้นมานั่งเก้าอี้ตัวนี้นะครับบวกกับถ้าเพื่อนๆเลือดไม่เต็มหลอดนะครับเก้าอี้ตัวนี้ก็สามารถฮิวเลือดได้ด้วยนะครับผมสำหรับจุดของเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่บนภูเขาใกล้ๆกับเมืองจินโจนะครับแล้วก็เดินเข้ามาตรงภูเขาตรงนี้นะถ้าตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆวิ่งขึ้นมาอาจจะต้องวิ่งขึ้นมาเองนะครับภูเขานี้ค่อนข้างสูงเลยแต่ว่าพอขึ้นมาแล้วอยู่ใกล้ๆก็จะมีเสาวาร์ปให้อยู่เนาะก็อย่าลืมมาปลดด้วยนะครับครั้งต่อไปที่จะขึ้นมาบนภูเขานี้เนี่ยเราก็สามารถวาร์ปขึ้นมาได้เลยนั่นเองข้อที่เก้าวิธีการหาดาบสี่ดาวฟรีนะครับซึ่งเป็นดาบที่สามารถนำมาใส่ให้กับคันชโลได้นะโดยให้เพื่อนๆวาร์ปไปที่ Port City นะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ไปที่เสาวาร์ปตรงนี้เลยเนาะแล้วจากนั้นเพื่อนๆก็วิ่งตามถนนขึ้นไปเเรื่อยๆนะครับมันก็จะให้เราวิ่งเป็นวงกลมขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็จะไปอยู่ในจุดที่เพื่อนๆเห็นตามในวิดีโอเลยเนาะจุดนั้นเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับกระแสลมนะครับที่พัดขึ้นไปด้านบนเนาะเพื่อนๆก็สามารถกระโดดแล้วก็ใช้เครื่องร่อนเพื่อขึ้นไปด้านบนได้เลยนะจากนั้นให้เพื่อนๆวิ่งไปตามคริสตัลที่มันมีบอกทิศทางไว้อยู่นะครับผมก็วิ่งเก็บคริสตัลขึ้นไปเรื่อยๆนะ พอขึ้นไปสุดจะเจอดาบเล่มหนึ่งที่ปักอยู่กลางตึกนะฮะทุกคนเพื่อนๆก็เดินไปเก็บได้เลยเนาะหลังจากเก็บเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นดาบสี่ดาวมาใช้แบบฟรีๆนะครับซึ่งดาบนี้เอาไปใช้ให้กับคันชาโร่ได้นั่นเองต่อไปข้อที่สิบวิธีการเข้าไปตีบอสน้ำแข็งตัวนี้นะครับผมซึ่งใครที่ทำ quest ตามเนื้อเรื่องมาเนี่ยน่าจะไม่ยากหรอกเพราะว่ามันมี quest ที่นำพาเรามาตีกับบอสตัวนี้อยู่นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ทำเนื้อเรื่องเนาะแล้วก็วิ่งสำรวจแผนที่อย่างเดียวเนี่ยและเผอิญว่าอยากจะมาตีบอสตัวนี้อาจจะหาทางเข้ายากสักนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันมีทางเดียวเนาะสุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็จะเข้าได้อยู่ดีนั่นแหละเพียงแต่ว่าคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ยถ้าดูจากตรงนี้ไปก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการหาจุดเข้าไปตีนั่นเองเนาะซึ่งจุดที่เราจะเข้าไปตีบอสตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆก็ไปเปิดเสาตรงนี้ก่อนเลยนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็กระโดดลงไปด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆก็มาเปิดเสาวับตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วทีนี้ให้เพื่อนๆวิ่งออกขวามานะครับมันจะมีทางลงที่เราสามารถลงไปชั้นใต้ดินได้อยู่นะนี่นะครับมันจะมีทางเดียวเนาะที่สามารถเข้ามาได้เพื่อนๆก็วิ่งเข้ามาทางนี้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็กระโดดลงไปด้านล่างได้เลยนะแล้วทีนี้นะครับก็จะมีถ้ำที่เราสามารถวิ่งเข้าไปหาบอสน้ำแข็งได้นั่นเองเพื่อนๆก็วิ่งไปให้สุดทางเลยนะครับต่อไปข้อที่สิบเอ็ดวิธีการ blink ไปหาเป้าหมายที่อยู่ไกลเวลาที่เราไปเจอมอนที่อยู่กันหลายๆตัวแล้วเราตีมอนตัวนึงอยู่นะครับมันก็จะมีมอนอีกตัวนึงที่อยู่ไกลมากๆเนาะซึ่งพอเราตีตัวแรกเสร็จแล้วนะครับตามปกติเราจะเสียเวลาวิ่งไปหาตัวใหม่นะครับซึ่งมันทำให้ขัดจังหวะในการเล่นเนาะแล้วก็ขัด combo ของเราด้วยนะครับซึ่งถ้าเราอยากจะ warp หรือว่า blink ไปหาตัวที่อยู่ไกลๆได้เลยทันทีเนี่ยก็มีวิธีการง่ายๆนะครับให้เราเก็บเกจตัวละครไหนก็ได้ให้เต็มหลอดเนาะซึ่งพอเต็มเสร็จแล้วนะครับทางขวามือที่ไอคอนตัวละครเนี่ยก็จะมีคลื่นเสียงโผล่ขึ้นมานะถ้าเป็นคลื่นเสียงแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดสลับไปใช้ตัวละครนั้นได้เลยจากนั้นตัวละครนั้นเนี่ยก็จะ warp ไปหามอนที่อยู่ใกล้ที่สุดของเราได้นั่นเองเนาะหรือต่อให้อยู่ไกลก็ตามแต่ถ้าเรากำลังสู้กับมอนตัวนั้นอยู่เนี่ยตัวละครนั้นก็จะ warp ไปหามอนตัวนั้นทันทีเลยนะครับมันก็จะช่วยประหยัดเวลาในการวิ่งนะครับหรือบางทีเนี่ยก็สามารถต่อ combo ต่อเนื่องได้เลยนั่นเองข้อที่สิบสองการเดินทางให้รวดเร็วทั้งทางบกและก็บนอากาศเรามาดูที่การเดินทางบนอากาศอย่างรวดเร็วกันก่อนนะครับอย่างแรกเลยก็คือเพื่อนๆจะต้องมี echo นกเขียวก่อนนะครับซึ่งจะเป็นกี่ดาวก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นห้าดาวก็ได้นะครับและก็เพื่อนๆอยากจะใส่ให้ทั้งสามตัวละครเลยก็ได้เนาะเพื่อการเดินทางที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับจากนั้นพอเรามีนกเขียวเสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆมีจี้หยันด้วยเนี่ยก็จะสามารถเดินทางได้ไวและก็ไปได้ไกลมากขึ้นนะทีนี้ขั้นตอนในการเดินทางบนอากาศของเราเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆแต่ว่าต้องใช้เวลาในการฝึกด้วยนะครับทุกคนมาดูทีละ step นะครับกดใช้แกปโป้ขึ้นไปกด skill E กด skill Q นะครับผมแล้วก็กดใช้เครื่องร่อนเนาะจากนั้นเราสามารถเปลี่ยนตัวละครกลางอากาศได้นะครับแล้วก็กดใช้ Q ไปอีกทีนึงแล้วก็กดใช้เครื่องร่อนเปลี่ยนมาใช้ตัวละครที่สามกด Q ไปอีกทีนึง กดใช้เครื่องร่อนนะครับกลับมาที่จี้เหยียนแล้วก็ดึง grapple ขึ้นไปอีกกด skill พุ่งนะครับผมกด Q นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดใช้เครื่องร่อนด้วยประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็สามารถวนแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเนาะอ่าวนไปนะครับผมมีสามตัวก็ใช้ทั้งสามตัวเลยนะนี่นะครับแล้วก็จะสามารถไปได้ไกลอะไรก็เดินทางได้ไวด้วยนะเวลาที่เดินทางบนอากาศนะครับผม ทีนี้มาดูการเดินทางบนบกกันบ้างนะครับขั้นตอนแรกเลยให้เพื่อนๆมาฟาร์มกับบอส Inferno Rider ก่อนนะครับก็จะอยู่ที่ทางซ้ายมือของแผนที่เนาะอยู่ที่ Port City นะครับถ้าใครยังไม่ปลดบอสตัวนี้หรือว่ายังเก็บ Echo จากบอสตัวนี้ไม่ได้เนี่ยให้ไปทำเนื้อเรื่องก่อนนะครับแล้วพอเราสามารถฟาร์มได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็มาสู้กับบอสตัวนี้ได้เลยเนาะแล้วพอชนะก็จะมีโอกาสที่เขาจะ drop เป็น Echo มาให้นะครับซึ่งพอเราได้ Echo มาแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนำ Echo มาใส่ที่ช่องแรกแบบนี้เลยนะครับทุกคนเอาไปใส่ให้กับตัวละครไหนก็ได้นะจากนั้นวิธีการใช้งานของเขานะครับจะมีอยู่สองแบบด้วยกันวิธีการแรกก็คือการแตะแค่ครั้งเดียวแบบสั้นๆนะครับห้ามกดค้างเด็ดขาดเนาะเราแค่แตะนะครับก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นเอ่อ Inferno Rider นะครับแล้วเราก็สามารถฟันได้ประมาณ สามสี่ ทีนะครับทุกคนและวิธีที่สองก็คือการกดค้างนั่นเองนะครับพอเรากดค้างเนี่ยจะเป็นการแปลงร่างเป็น Inferno Rider นะครับเราสามารถใช้ Echo อันนี้ในการเดินทางได้เนาะทางบกนะครับแบบนี้เลยก็จะเดินทางได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับทุกคนต่อไปข้อที่สิบสามก็คือวิธีการ craft ใบชุบนั่นเองในระหว่างที่เพื่อนๆเล่นถ้าเกิดว่ามีตัวละครไหนที่ตายไปแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆขี้เกียจไปรีใหม่เนาะอยากจะเล่นต่อตอนนั้นเลยนะครับซึ่งเราต้องใช้ใบชุบนั่นเองแต่ว่าใบชุบเนี่ยถามว่าหาได้จากไหนง่ายๆเลยเราสามารถมา craft ได้ที่เครื่อง Synthesizer นะครับซึ่งชื่อเครื่องเนี่ยถ้าผมออกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะทุกคนก็สำหรับเครื่องนี้นะครับถ้าเราเปิดขึ้นมาเนาะอยู่ที่เมืองจินโจนะครับเราซูมลงมานิดนึงนะจะอยู่ตรงนี้นะครับที่โซนด้านบนนะครับทุกคนพอเรามากดใช้งานเครื่องนี้นะครับผมเขาก็จะมีใบชุบให้เราสามารถ craft ไปใช้งานได้เลยนั่นเองทรัพยากรพวกนี้ก็หาได้ง่ายมากๆนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีเงินเนี่ยก็สามารถใช้เงินในการซื้อได้ด้วยเช่นกันแล้วก็กดเข้าไปที่รูปภาพของไอเทมชิ้นนั้นเลยเนาะเลื่อนลงมานะครับเขาก็จะมีบอกเลยนะว่าเราสามารถหาอันนี้ได้จากไหนซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะสามารถซื้อได้จากร้านขายยานะครับทุกคนและในร้านขายยานี้นอกจากวัตถุดิบที่เราสามารถเอาไป craft ได้แล้วนะครับเขายังมีขายโดยตรงอีกต่างหากนะอยากจะใช้ยาเพื่อเพิ่มเลือดแบบกระทันหันอะไรเงี้ยเราก็สามารถซื้อยาพวกนี้ติดตัวไปด้วยได้นะซึ่งหนึ่งขวดเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพัน นะครับราคาก็ค่อนข้างแรงเอาเรื่องนะถ้าซื้อเยอะๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแพงเลยทีเดียวต่อไปข้อที่สิบสี่ในเมืองจินโจที่เป็นรูปไอคอนคล้ายๆกับหุ่นยนต์ตรงนี้นะครับหรือว่าคล้ายๆกับตู้กาชาปองเนาะเพื่อนๆสามารถไปเก็บโซแนนตามด่านได้นะครับซึ่งจะเป็นลูกบาศก์สีเหลืองๆแบบนี้เนาะพอเราเก็บมาแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเดินมาที่ตู้กาชาปองหรือว่ารูปหุ่นยนต์ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับจากนั้นเราจะสามารถเอาลูกบาศก์สีเหลืองหรือว่าโซแนนที่เราเก็บมาได้เนี่ยมายัดใส่หุ่นยนต์ตัวนี้ได้เนาะซึ่งถ้าเรายัดจนครบนะครับตามที่เขากำหนดให้เนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลมาเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งก็มีอยู่หลายเลเวลด้วยกันนะแต่ละเลเวลเนี่ยก็ได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะแม้กระทั่งหินในการอัพดาวของตัวโลเวอร์ของเราอย่างเงี้ยก็มีด้วยเช่นกันเนาะถ้าอยากจะอัพโลเวอร์ของเราให้ได้ดาวเยอะๆนะครับก็ต้องไปหาลูกบาศก์หรือโซแนนอันนี้เนี่ยมายัดด้วยนะครับและข้อที่ สิบห้า ที่ไอคอนรูปของขวัญนะครับที่อยู่ในเมืองจินโจเพื่อนๆสามารถมาคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วนำของมาแลกได้นะครับซึ่งที่ เอ็น พี ซี คนนี้เนี่ยเราสามารถแลกตั๋วสุ่มได้ถึง ห้า เม็ดเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถไปหาเศษไม้อันนี้ในการนำมาแลกได้นะครับห้าสิบเศษเนี่ยสามารถแลกลูกแก้วสุ่มได้หนึ่งลูกแล้วถามว่าเศษไม้พวกนี้สามารถหาได้จากไหนบ้างหลักๆเลยก็คือการเปิดกล่องตามแผนที่ต่างๆเนาะหรือว่าจะเป็นการตีมอนที่อยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับแล้วก็ปลดล็อกเสาวาร์ปนะครับพวกนั้นเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้เศษไม้มาด้วยเช่นกันต่อไปข้อที่ สิบหก ถ้าเพื่อนๆสำรวจลงมาจนถึงโซนด้านล่างของแผนที่นะครับมันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะที่เป็นสีน้ำตาลตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆวาร์ปมาตรงจุดนี้ได้เลยนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเจอเอ็กโคแดงนะครับที่เป็นเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปเนาะก็จะเป็นนกสีม่วงและก็นกสีเขียวนะครับซึ่งมอนแดงพวกนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆกำจัดได้แล้วนะครับเขาจะไม่เกิดอีกเลยนะจะไม่มี reset cooldown ทั้งนั้นหนึ่งคนเนี่ยสามารถฆ่าได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะถ้าเพื่อนๆอยากจะฆ่าพวกนี้ได้เพิ่มเติมเนี่ยต้องไปเล่นในโลกคนอื่นเท่านั้นที่เขายังไม่ได้ฆ่าไปนะครับทุกคนถ้าโลกของคนไหนฆ่าไปแล้วเราก็จะไม่สามารถฆ่าได้อีกเป็นครั้งที่สองเนาะแล้วทีนี้ไอ้นกสองตัวนี้เนี่ยสำหรับตัวสีเขียวมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาจะ drop Echo ระดับห้าดาวให้เราแบบการันตีเลยนะถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ Echo นกเขียวห้าดาวมาใช้งานเนี่ยแนะนำให้มาฆ่านกตัวนี้ก่อนนะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่ไหวเนี่ยก็สามารถเชิญเพื่อนเนี่ยเข้ามาช่วยตีได้เช่นกันเนาะแต่ว่าตัวสีม่วงเนี่ยจะไม่มี drop Echo นะครับทุกคนแต่ว่าเขาจะได้ในส่วนของความสำเร็จแทนนั่นเองแล้วนอกจากนกสองตัวนี้ก็มีบอสแดงตัวอื่นๆอีกในแผนที่อีกเยอะมากนะครับทุกคนมีแบบเป็น สิบยี่สิบ จุดเลยนะแต่ว่าตัวพวกนั้นเนี่ยผมมองว่าการ์ดยังไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะแต่ว่าไอ้นกเขียวตัวนี้เนี่ยเราสามารถนำการ์ดไปใช้ได้เลยแล้วยิ่งเพื่อนๆมีจี้เหยียนด้วยเนี่ยก็สามารถนำไปใส่ให้กับจี้เหยียนได้เหมือนกับที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้นะก็เลยเป็นตัวแรกๆนะที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปตีให้ผ่านก่อนนะครับต่อไปข้อที่ สิบเจ็ด ในส่วนของบอสรายสัปดาห์นะครับทุกคนจะสังเกตเนาะว่ามันจะมีข้อจำกัดในการรับของรางวัลด้วยนะที่เราสามารถรับได้แค่ สาม ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นเนาะแล้วพอเรามาดูที่บอสในแผนที่นะครับทุกตัวเนี่ยมันจะเขียนว่า ศูนย์ทับสาม แบบนี้นะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าบอสตัวนี้เราสามารถรับได้ สาม ครั้ง แล้วพอเรามาตีบอสตัวนี้อีกตัวนึงเนี่ยเราก็จะสามารถรับได้อีก สาม ครั้งไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่ว่าไอ้สามครั้งตรงนี้เนี่ยคือจำนวนโดยรวมทั้งหมดนะจากบรรดาบอสรายสัปดาห์ทั้ง สาม ตัวที่เราสามารถรับได้นั่นเองทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยเขาจะนับการรับของรางวัลรวมกันนั่นเองตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องวางแผนในการมาฟาร์มบอสรายสัปดาห์ให้ดีๆด้วยนะแล้วถามว่าบอสรายสัปดาห์พวกนี้มันดียังไงเนี่ยครับหลักๆเลยเราก็จะได้ในส่วนของไอเทมที่ไปใช้ในการอัพ skill ให้กับตัวละครต่างๆนั่นเองอย่างเช่นไอเต่าตัวเนี้ยเราจะได้เป็นระฆังมานะครับซึ่งระฆังเมื่อกี้เนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้ในการอัพ skill ของ จี้หยานได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆด้วยเนาะเนี่ยในการปลดล็อก skill พวกนี้นะครับเขาจะมีการใช้ไอเทมจากบอสรายสัปดาห์นั่นเองแต่ว่าถ้าเป็นเจี้ยนซินอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นการ์ดโจ๊กเกอร์อันนี้นะครับผมและถ้าเป็นโลเวอร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นขนนกนั่นเองเนาะซึ่งแต่ละตัวเขาก็จะใช้ไอเทมจากบอสรายสัปดาห์ไม่เหมือนกันนะซึ่งสัปดาห์หนึ่งเราสามารถเก็บไอเทมพวกนี้ได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับดังนั้นในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเพื่อนๆไปเล่นแล้วก็ไปเก็บให้ครบด้วยนะแล้วก็ผมแนะนำว่าให้ไปฟาร์มแค่บอสตัวซ้ำๆนะครับผมเพื่อที่จะเอามาปลดล็อก skill ของตัวละครหลักที่เราเล่นเนี่ยให้มันครบก่อนเนาะแล้วทีนี้เราค่อยไปฟาร์มบอสตัวอื่นเพื่อหาของอื่นไปปลดให้กับอีกตัวหนึ่งที่เราต้องการปั้นขึ้นมาเสริมนั่นเองแล้วมาต่อกันที่ข้อที่สิบแปดนะครับก็คือวิธีการดูนะว่าบอสตัวไหนที่เราฆ่าไปแล้วเนี่ยเขาจะเกิดใหม่ในอีกกี่นาทีนะครับบอสทุกตัวเลยนะเวลาที่เราฆ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีหัวข้อหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนาะก็คือเขาจะเขียนว่า refresh ในอีกจุดๆนาทีนะครับแต่ละตัวเนี่ยส่วนมากหนึ่งนาทีก็เกิดใหม่แล้วนะครับผมบางตัวเนี่ยอาจจะเกิดเร็วกว่านั้นหรือว่าจะเกิดช้ากว่านั้นก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเราฆ่าตัวนั้นตายไปแล้วเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาให้เราดูเองนะครับเราสามารถคลิกไปที่บอสตัวนั้นๆแล้วก็ดูได้เลยเนาะว่ามันเหลือเวลาอีกกี่นาทีหรือกี่วินาทีนะมันถึงจะเกิดใหม่นะครับและข้อที่สิบเก้านะครับสำหรับใครที่อยากจะสำรวจแผนที่ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเขาก็มีเว็บในการบอกจุดต่างๆมาไว้อยู่นะครับซึ่งเว็บนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างเนาะเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับในเว็บนี้เนี่ยเขาจะมีบอกทุกจุดเลยนะครับว่ากล่องเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างลูกบาศก์โซแนนที่เราเอาไปยัดหุ่นยนต์เนี่ยก็มีบอกครบทุกจุดเช่นกันนะรวมถึงทรัพยากรอื่นๆในแผนที่ในเกมนี้นะครับผมมีบอกครบแทบจะทั้งหมดเลยนะก็จะช่วยให้เราสามารถเคลียร์แผนที่ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนของข้อที่ยี่สิบก็คือการผสม Echo นั่นเองฟังก์ชันนี้เนี่ยจะปลดล็อกหลังจากที่เพื่อนๆขึ้นมาถึงเลเวลประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับแล้วก็เหมือนจะต้องทำ quest อะไรสักอย่างด้วยนะครับคือผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเราต้องไปกด quest ไปอะไรด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่หลักๆคือเลเวลเราต้องถึงด้วยเนาะแต่ว่าการที่เราจะมาใช้โหมดนี้ได้เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆเก็บ Data Bank ตรงนี้ให้ถึงเลเวลสิบห้าก่อนนะครับเพราะว่าที่เลเวลสิบห้าเนี่ย Echo ของเราจะเริ่ม drop ระดับห้าดาวขึ้นไปแล้วนั่นเองถ้าเกิดว่าเลเวล Data Bank ของเพื่อนๆต่ำกว่าสิบห้าจะไม่มีทาง drop สีทองเลยนะครับยกเว้น Echo แดงบางตัวที่เขาการันตีอยู่แล้วว่าเราจะได้การ์ดห้าดาวนะแต่ว่าถ้าเป็น Echo ทั่วไปหรือว่าแม้กระทั่งบอสก็ตามเนี่ยถ้าเพื่อนๆ Data Bank ยังไม่ถึงเลเวลสิบห้าจะไม่ drop สีทองให้แน่นอนดังนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆไปฟาร์ม Data Bank ตรงนี้นะครับผมให้ถึงเลเวลสิบห้าก่อนเนาะจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆค่อยมาใช้เป็นฟังก์ชันนี้นั่นเองนะเพราะว่าในระหว่างที่เพื่อนๆกด merge เข้าไปนะครับหรือว่ากดผสมเนี่ยเราจะมีโอกาสในการได้ Echo ในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับผมซึ่งถ้าเราเป็นสิบห้าเนี่ยมันก็มีโอกาสได้เป็นห้าดาวด้วยนั่นเองนะครับทำให้มันมีความคุ้มค่ามากกว่าเนาะในการจะมาผสมตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างอันนี้ผมก็ผสมได้เป็นสี่ดาวแล้วเห็นไหมคือเราเอาตัวไก่ๆตัวเกลือๆนะครับพวกสีเขียวแบบนี้มากดใช้นะครับมันก็ผสมขึ้นไปได้เรื่อยๆนะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับเผื่อบางคนจะเอามาผสมหมดเลยตั้งแต่แรกๆแล้วมันแบบเสียดายนะครับทุกคนแล้วก็ในข้อที่ยี่สิบเอ็ดก็คือการลงหอคอยนะครับหอคอยเนี่ยในช่วงหลังๆนะสักประมาณเลเวลสามามสิบ สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยครับเราจะเป็นจะต้องใช้ถึงสามทีมเลยนะครับในการลงหอคอยเนาะนั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องทำทีมมาสามทีมนะครับบวกกับต้องปั้น ดี พี เอส ถึงสามตัวเลยนะถ้าเพื่อนๆจะเล่นเกมนี้ในระยะยาวเนาะแล้วก็มาเล่นคอนเทนต์ end game อย่างการลงหออย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่าให้เริ่มวางแผนการปั้น ดี พี เอส ให้ครบทั้งสามตัวไว้ด้วยนะคือเราปั้นเผื่อไว้เลยนะเพราะว่ายังไงซะสุดท้ายแล้วเราก็จะได้ปั้นถึงสามทีมเพื่อเอามาลงหอคอยอยู่ดีนะครับและข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ยี่สิบสองเนาะสำหรับใครที่อยากจะได้แนวทางในการปั้นตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ Echo นะครับการจัดทีมแล้วก็รายละเอียดการอัพ skill ต่างๆนานาเนี่ยผมก็มีรูปภาพมาให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆดูแค่เป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับหรือเพื่อนจะ save เก็บไว้ก็ได้นะแต่ว่าจะยังไม่ได้อธิบายนะว่าทำไมตัวนั้นตัวนี้ถึงต้องใช้ทีมนี้หรือต้องใช้ Echo ตัวนั้นนะครับก็จะมีขึ้นให้ดูครบทุกตัวละครเลยนะครับเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูเรื่อยๆเนาะซึ่งรูปภาพตรงนี้เนี่ยผมก็ได้มาจาก Twitter Wuthering Waves Legacy อีกทีนึงนะครับซึ่งเขาน่าจะเป็นต้นฉบับมั้งคือผมก็ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะใช่แหละนะครับซึ่งผมได้ลองเช็คดูทุกตัวละครแล้วนะโดยรวมแล้วเนี่ยใช้ประมาณนี้ก็คือโอเคเลยสามารถเล่นได้เลยนะครับทุกคนแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะเว้นแต่ว่าในอนาคตจะมี combo ใหม่ๆที่เราเพิ่งคิดออกอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีการปรับเปลี่ยนใหม่เนาะแต่ว่าเบื้องต้นแล้วเพื่อนๆสามารถปั้นและก็ทำตามในรูปภาพที่ขึ้นให้ดูเนี่ยได้ทั้งหมดทุกตัวละครเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมกับ ยี่สิบสอง เรื่องน่ารู้เนาะที่หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วแหละนะครับตั้งแต่ดูคลิปนี้จบไปนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ